เฮ้ยเอาอันนั้น เอาโดนัทมาให้มิลา อืมเอาโดนัทมาให้มิลา มิลานอนละโอ้อืมโอ้หนาวมาเนี่ยนะหนาวหักงาม Nice. Come on, come on. ไปออกไป อืมเดี๋ยว go ไป ไปเยี่ยวไปขี้มึงอ่าหาหาบอลขี้บอลเยี่ยวไปได้นะเด้เยี่ยวเลยเด้ <laughs> หาเล่นอืมบัสเตอร์สิมันบัสเตอร์ go over there, go over there. ไปเล่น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 อ่างามเนาะมันนี่เนาะโอ้จะได้ก็แดดออกมาอีกแล้วเพราะว่ามันขี้เฟื่อขี้เฟื่อมานาบังอืมบรรยากาศสุดยอดทางข้างนี่นะนี่โอ้เพิ่นน่ะเพิ่นได้ยินหมู่เพิ่นเด้ Buster, come here. Buster. <laughs> มันแงนเฮา Buster, Buster. <laughs> เขาเจ้าถามสบายดีก็ได้มานะ Buster, come here. อืมมาโอ้เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเห็นหมู่เพิ่นดีใจไป Let's go inside. Let's go inside. ไป Let's go inside จะไหน
ตาเลื่อมตาเลื่อมตาเอ้ยมาใกล้น้อง
อืม So I brought uh <clears throat> uh
นี่
Grandpa เอาขนมเอาขนมมาให้หลานสาวพ่อตู้เอาขนมให้หลานสาวเนาะเอ้ย
อีลากินบ่ได้เนาะอีลากินบ่ได้
เพิ่นน่ะเพิ่นเพิ่นมันเพิ่นฟังแน่น่ะเพิ่นฟังแน่อืม
โอ้ยจื่อเสียงจื่อเสียงแม่ตู้บ่
ten bits.
อือจื่อเสียง แม่ตู้สอนบ
Next next it's gonna be uh
่
chicken McNugget. <laughs> Happy meal.
อืม เอ้
Just like your dog, just, just like your dad, uh, your mom when she was younger.
แม่ ยมยมมามเนาะคือแม่เจ้าเนาะ
อืมเอามาให้หลานสาววันนี้
คิ้วก็ดกดก ตากะดำดำ
แดดออกเลยเด้เห็นบอกพวกเจ้าอู้
ผมกะลา
nice, beautiful day.
อีลาผมไม่
นี่นี่หนึ่งเด้อนี่แซ่บเด้อนี่ Timbits อยู่เมืองไทยบ่มีดอกนี่สิเห็นบ่
เพื่อ อันแค่ที่ว่าอยากกินข้าวปุ้นแม่ให้เพื่อน้องโทรหากับบ่ได้
เห็นบ่นี่ See, look at this.
สิครับ
No, you can tell her to come.
I call, she didn't answer the phone.
Probably sleeping.
เออ
อ่ามีนิ้วมือในนั่นนี่นิ้วมือไผ
ครับ
แดงว่าให้ตื้ออีก
Yeah, I'll get some in a minute.
กินกับกาแฟอืม
I do like
บ่
อืมแซ่บอยู่ มันมีหลายแนว It's got assorted assorted.
เจ๊เสียงบ่
โอ้งามหลายพวกเจ้างามหลาย Beautiful day. งามงามงามพะนะ
ม้วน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 อยากนมเป็นโบเห็นแลบลิ้นแลบนี่
ล้างมือก่อน
เบอร์นี้วันที่แบบ
กินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็มากินอ่า
การให้เกิดขึ้นได้นี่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 
red wine <laughs>
อยากกินได้นี่จ้า
หรือว่าวิสกี้เอาบ่เอาวิสกี้บ่พวกเจ้าวิสกี้ซะเนาะอืม or beer นี่น้ำเต้าหู้เบียร์เบียร์บ่เบียร์ฮะ
อาหาวอีกล่ะ
โอ้ยบ่เอาดอกค่อย I just
หาวเจอ
กินหลายโพดละ
คนนี้นั่นนี่หาวเจอหาวอยากมา
โอ้เบโซ
แม่เมียนก้นเห็นแล้วบ่เช็คว่ามันเบอร์